ผมอยากมีโอกาสบอกลาบท Jack Sparrow ดีๆ Johnny Depp กล่าว เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาได้มีการพิจารณาคดีระหว่าง Johnny Depp และแอมเบอร์เฮิร์ดและเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการถูกถอดจากบท Jack Sparrow ใน Pirates of the Caribbean เขาได้บอกว่าเขายังอยากรับบทนี้ต่อไปอยู่ เพราะเขารู้สึกว่าทั้ง Jack Sparrow และตัวละครอื่นๆ คู่ควรกับการบอกลาที่ดีๆ เมื่อ Pirates of the Caribbean Dead Man Tell No Tales ภาคที่ 5 ออกมาในปี 2017 เดปกล่าวว่าทีมงานได้ชวนเขาไปร่วมเขียนภาค 6 ต่อ ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์นี้ยังคงถูกพักไว้ก่อน เพราะเรื่องราวทั้งหมดดันเกิดขึ้นซะก่อนทำให้เขาถูกถอดจากการรับบทนี้ BLACKPINK อาจปล่อยอัลบั้มใหม่มิถุนายนนี้ ถือว่าเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาว Blinks มากเลย เมื่อเว็บไซต์ Naver รายงานว่าสาวๆ BLACKPINK เตรียมตัวปล่อยอัลบั้มใหม่ในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งเป็นเดือนเดียวกับกำหนดการปล่อยอัลบั้มใหม่ของ BTS ก่อนหน้านี้เจนนี่ได้บอกในช่อง YouTube ส่วนตัวของเธอว่าเราจะกลับมาเร็วๆนี้ รอหน่อยนะคะ บวกกับเธอเพิ่งลงรูปสีผมใหม่ใน Instagram ส่วนตัวทำให้แฟนๆ หลายคนคิดว่าต้องเป็นการเตรียมตัวกลับมาแน่ๆ อย่างไรก็ตามทางวงและต้นสังกัดยังไม่มีการปล่อยทีเซอร์อัลบั้มใหม่เลย อัลบั้มเต็มล่าสุดของ BLACKPINK ถูกปล่อยไปเมื่อตุลาคมปี 2020 หากอัลบั้มใหม่ปล่อยเดือนมิถุนายนนี้จริง จะทำให้ครบ 1 ปี 6 เดือนพอดี PSY ออกอัลบั้มที่ 9 สดๆ ร้อนๆ มี Suga จาก BTS ช่วยโปรดิวซ์ เมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาไซได้ปล่อยอัลบั้มที่ 9 เป็นที่เรียบร้อย และมีทั้งหมด 12 เพลง ส่วนเพลงที่ 2 อย่าง That That นั้นได้ Suga จาก BTS มาช่วยโปรดิวซ์ให้อีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ไซได้ประกาศรายชื่อเพลงทั้งหมดในอัลบั้ม โดยเว้นแค่เพลงที่ 2 เอาไว้ให้แฟนๆ ตื่นเต้นเล่นๆ ต่อมาเขาถึงเฉลยว่าได้ร่วมงานกับ Suga นั่นเอง Suga เองก็ได้พูดถึงการร่วมงานกับไซว่าตอนแรกผมค่อนข้างเกรง เพราะไซเป็นรุ่นพี่ในวงการที่เป็นที่เคารพของหลายๆคน แต่พอได้ทำงานด้วยกันแล้วรู้สึกสนุกมากๆ แล้วพวกเราก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันเลย สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วน้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ